ที่มาคอยก็ติดฉันแต่บอกว่าเรานะเพื่อนกัน
อันนี้ดีเมื่อกี้แบบอยากไหลแล้วมันเลิศ
คิดว่าฉันไม่รู้เลยทำเป็นบางงานนะรู้นะเธอตั้งใจ
เพื่อมันเพราะแล้วอะเอาเลยมะ
เอาเอาเลยเหรอคะ Hi guys สวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ
คงจะคิดถึง JMNK กันมากเลยสินะคะ โอ้ยพวกเรามาให้หายคิดถึงแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เรามีอะไรพิเศษค่ะก้า
ก็วันนี้เป็นวันอัดเสียงเพลงใหม่ของเราสองคนนะคะว้าว
นี่คือ Behind the Song
ใช่แล้ว
แสดงว่ามี Behind the Song เพราะฉะนั้นเพลงเราออกไปแล้ว
ถูกต้องฝากด้วยนะคะเพลง
ค่ะซิงเกิลของพวกเรานะคะเพื่อนแบบใด
เออ ถูกต้องเออ
เนาะก็แต่ตอนนี้
ใช่
ทุกคนอาจจะได้ฟังแล้ว แต่เรายังไม่ได้อัด เอ้างงปะเพลงออกแล้วแต่นี่ตอนนี้ที่ดูอยู่ยังไม่ได้อัดเด
ใช่ ยังไม่ได้อัดเลยเออ
ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้อะไปข้างในสตูดิโอกันนะคะพร้อมไหมคะคุณนิก้า
มาแล้ว พร้อมค่ะ
อ่ะคุณนิก้านำไปเลยค่ะไป
ได้ค่ะ Let's go to the studio ค่ะ
ค่ะเปิดเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เออ
มาเร็วค่ะ คุณจัสมิน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย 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 โอ้โหท่าเต้นมาคะเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คน สวัสดีค่ะ
ทักมาทุกห้านาทีรู้ป่ะแบบเนี้ยฉันแปลว่าชอบพี่เองเขากล่าวเอาไว้นะว่าสายตานั้นไม่เคยหลอก คือตอนนี้พวกเราจะคะจะไปอัดเสียงเนาะ อันนี้เป็นการเปิดคลิปเบาๆเบา
ใช่ เบามากเมื่อกี้อ๋อเบา
อันนี้ถือว่าเบามากนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันว่า
อืม
process แต่ละ process กล้าเข้าไปร้องเพลงเป็นยังไงจาร์ดเป็นยัง่ไง
ใช ใช่
จะมีอุปสรรคอะไรกันบ้าง
ไปรอดูกันค่ะทุกคน
อ้าวไม่ตกใจเลยเหรอ
ค่ะกินไม่ทันเพราะว่ากินน้ำอยู่
<laughs> เกือบสำเกือบพุ่งเหรอ
โห เกือบพุ่งมาละ ตื่นเต้นมากเอาจริงคราวนี้หนูได้ร้องก็เลยแอบตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าไม่มีเพื่อนช่วยไกด์
อ๋อ
เออเพราะว่าพอไม่ได้ยินเสียงเพื่อนมันก็จะไม่มีความมันจะไม่มีความอบอุ่นไงเดี๋ยวตอนนี้จัดจะไปอัดก่อน แล้วก็มารอดูกันว่าจะไปถึงเลเวลไหน โอเคปะบ๊ายบาย ที่มาทำเป็นเฉยๆ คิดว่าฉันไม่รู้เลย ทำเป็นบางงานนะรู้นะเธอตั้งใจ ที่มาทำเป็นเฉยๆ คิดว่าฉันไม่รู้เลย ทำเป็นบางงานนะรู้นะเธอตั้งใจ
อุ้ยเพราะแล้วว่า เอาเลยปะเพื่อมันเพราะแล้วอะเอาเลยมะ
เอาเอาเลยเหรอคะ เคยดู story ตัวเองเปล่า เคยเช็ค your chat บ้างหรือเปล่า
มีแค่อันที่สองที่คำว่าแชทอะอยากให้ check your chat เพราะว่าฟังยาก
ก็ check your chat
เดี๋ยว เดี๋ยวงงว่าลองอะไร
โอเคค่ะ เอาเคย check your chat บ้างหรือเปล่า
ประโยคนี้แบบไม่ ดีไหมจะได้ฟังออก
โอเคค่ะ เคย check your chat บ้างหรือเปล่า
ทำหน้าแบบอย่างนี้ด้วยนะ
ได้ค่ะอย่างเงี้ย
ปากไว้ไว้อย่างนี้ด้วยนะ
อ่าจะรับบทเพื่อนอีกนานไหมโอเคค่ะ
ใช่ทำหน้าแบบแอะแอะอย่างนี้ด้วยนะ
เอาแอะโอเค
สวัสดีค่ะ แอมอัจฉริยาค่ะ เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงเพื่อนแบบใด
ทำไมถึงเป็นคำว่าเพื่อนแบบใด
คือมีอยู่วันหนึ่งแล้วรู้สึกว่าแบบคำเนี้ยมันน่าสนใจค่ะ แล้วก็คิดว่าจะให้ใครดีก็เลยคิดว่าอยากให้ JustmineNika เพราะว่าครั้งที่แล้วเราเพื่อนเตือนแล้ว เราดูเป็นคนเพื่อนเยอะ เราก็เลยเพื่อนแบบใดอีก
อ่า อ่า
มองที่เธอเมื่อไรก็แอบมองฉันอยู่ ตามฉันได้ทั้งวัน
ตอนที่ซ้อมกับนิก้าคำว่าตามฉันเนี่ยเราฉันหรือว่าตามฉัน
ตามฉันได้ทั้งวัน
ซ้อมมาอย่างนี้ใช่
แบบนี้ใช่ค่ะพี่อยากให้เปลี่ยนเป็นแบบไหนดีไหม
โอเค ไม่ได้อยากถ้าเกิดซ้อมมาเหมือนกันแล้วอะ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค
มองที่เธอเมื่อไรก็แอบมองฉันอยู่ ตามฉันได้ทั้งวันชอบเอาใจไม่อยู่
เพราะมากอ่ะ มันเพราะมากใช่ปะรู้สึกชอบไหมที่ร้องไป
ได้ไหมคะ โอเคไหมคะ ชอบชอบค่ะ
เอาแล้ว
โอเค
ไม่สำรองด้วย
ไม่สามารถเพราะว่าอันต่อไปไม่น่าจะร้องได้แบบนี้ happy มากตื่นเต้นอยากอัดเพราะว่า
อืม
ชอบเป็นคนชอบ moment ห้องอัดอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกทุกครั้งเวลาที่แบบได้ทำงานกับพี่ๆนะคะเอ้ย
จริง
เฮ้ยเขาอยู่ในนี้ด้วยแล้วหนู happy หนูอยากเจอทุกคนเพราะว่าหนูรู้สึกว่า
ได้ยินหมดเลย
environment เวลาทำอะไรพวกเนี้ย
จอย
มันมัน joy อ่ะมันคือเราอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
มีโอกาสที่จะร้องมาแล้วใช่เลย เพราะว่า ซ้อมเยอะ ร้องไม่หยุดเลยอะสองคนเลยอะ
เข้าอีกที
คือเขาร้องให้เราเห็นวะ
ไม่น้องก็
จริงค่ะพี่แอมหนูเห็นพี่มานะหนูร้องเลย
ตอนที่ทำ demo อะค่ะ ก็ทำไปแบบไม่ได้ดีไซน์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอจัสมินกับนิก้าไปซ้อมมาแล้วมาลองให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างจัสมินเขาก็จะมีหางเสียงแบบของเขาแบบแน่ใจอะไรแบบเนี้ยที่ต่างออกไปจาก demo ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพอฟังแล้วอะก็ไม่ติดอะไรเลย รู้สึกว่าให้เขาร้องแบบแบบที่เขาซ้อมกันมาดีแล้ว ก็เรามีแค่วันเนี้ยจะมาหาอะไรเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่น้องดีไซน์กันมาเองก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อหมดเลย
เพื่อนแบบใด
อันนี้เบาไปนิดนึง
อ่าได้
ทำหน้าด้วยนะ ทำหน้าแบบ อ่ะ
เพื่อนเหรอคะเพื่อนแบบใดเหรอคะ
ทำหน้าแบบอ่ะ อ่ะแบบมันไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ โอเค
อย่างงี้
เพื่อนแบบใดให้เจ้ายังไงยังไงก็ไม่เนียน Baby what you do Do baby what baby what you do
ใช่เธอทำได้
do ได้ค่ะ
ลองได้คนเดียวด้วยนะประเทศไทยอ่ะ
Do do
จัสมินอย่างเงี้ยก็ดูแบบว่าดีไซน์อะไรมาเก๋กว่าเดิม
หากันทุกวันบอกว่า miss miss you อย่าทำเหมือนไม่เข้าใจ Baby what you do ขอบคุณนะคะ Thank you guys ขอบคุณค่ะ
เสร็จเร็วมากเสร็จยัง
อีกนิดนึง เดี๋ยวรอก้าไปแล้วเราค่อยมาอ่านเขาเรียกว่า chorus ก็คือร้องให้มันกลมกลมอูมามิมากขึ้นดีวะก็เป็นเป็นให้อูมามิ
ไม่เอาไม่เอา แล้วเมื่อกี้คือจะเอาลิ้นแตะเอาแล้วเดี๋ยว
ยังไงก้ารู้สึกไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะตอนนี้เพราะว่า
ให้ item นะคะฉีดคอเนาะเอ
อุ้ยขอบคุณค่ะ ไม่ได้นะคะ
อ
เพราะว่าไม่มีสปอนแต่ว่าสปอนเข้าได้นะคะ
เดี๋ยวลูกค้าก็เข้าแล้วหนูหนูรู้สึกได้นี่เพราะพวกหนูเจ็บคอบ่อยค่ะหนูคิดว่าอยากได้แบบยาพ่นคอเข้าจันมินิกาเพราะว่าพวกหนูใช้ทุกวันเลยเพราะว่าพวกหนูร้องเพลงบ่อยก็กล้าเป็นไงคะต่อไป
ใช่ค่ะ เอาแล้ว เออ ตอนนี้เหรอตื่นเต้น
สู้ๆนะคะหนูรู้ว่ากล้าทำได้เพราะเขาไปร่ำเรียนมาเลยดิรอบเนี้ย
สู้ อืมร่ำเรียนมาเลย
ครั้งนี้เป็นครั้งที่พิเศษ
คำสอน
ครั้งนี้เป็นครั้งที่พิเศษเพิ่งมาเพราะเธอไปเรียนมาด้วยเนาะ
ใช่ ไปเรียนเพิ่มเติมในการร้องมา
อ๋อ
ก็หวังว่ามันจะออกมาดีที่สุดค่ะ
ออกมาดีอยู่แล้วไม่ต้องหวังหนูรู้ว่ามันออกมาดีเพราะฉะนั้นไปค่ะพี่เฟิร์นไล่เธอแล้วเขาไปแล้วเออ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ที่มาคอยตัวติดฉันแต่บอกว่าเรานะเพื่อนกัน มองจากดาวอังคารก็รู้ว่ามันไม่ใช่
เคยดู story
ดีดีครับดู
อันนี้ดีเมื่อกี้แบบอยากไหลแล้วมันเลิศขอฟังหน่อย
ที่มาคอยตัวติดฉันแต่บอกว่าเรานะเพื่อนกัน มองจากดาวอังคารก็รู้ว่ามันไม่ใช่ ที่มาคอยตัวติดฉันแต่บอกว่าเรานะเพื่อนกัน มองจากดาวอังคารก็รู้ว่ามันไม่ใช่
เคยดู story
ก็คุยกับฉันทั้งวัน
และฟังทั้งคุยเบาๆ
ถ้าให้เดาก็มีแต่ฉัน
จะรับบทเพื่อนอีกนานไหม
แต่ฉันว่าเธอทนไม่ไหว มองที่เธอเมื่อไรก็แอบมองฉันอยู่ ตามฉันได้ทั้งวันช่วยบอกใจหน่อย มองที่เธอเมื่อไรก็แอบมองฉันอยู่ ตามฉันได้ทั้งวัน
คือหนูชอบตรงที่พี่แอมกับพี่ชนเขาจะมี direction ที่ชัดเจน มันทำให้เราได้รู้ skill ของตัวเองอย่างหนึ่งแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันมันเป็นเพลงที่ทำให้หนูรู้ตัวตนอีก เขาเรียกอะไรเสียงอีกเสียงหนึ่งของหนูอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็เลยรู้สึกว่า happy ค่ะ ใช่ ได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น
ใช่ เพราะว่าเราได้ทำงานกับคนที่แบบเก่งมากๆค่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง
เก่งมากๆใช่
พยายาม push ตัวเองให้
yes
ให้เราแบบพัฒนาตามด้วยใช
อืมอืม
ตามฉันได้ทั้งวันช่วยบอกใจหน่อย
่
ดูพร้อมมากเลยนะ
นิดหนึ่งครับอ๋อตะกี้ของจัสมินดังครับ
อ๋อ แต่ดูเข้ากันนะ ถ้า
นะ
นี่มันเพื่อนแบบใจ
มันแยกไปอะอะไรนะคะ
เพื่อนแบบใจ
ใจ
ได้เลยค่ะท่านี้เลย
นี่มันเพื่อนแบบใจ เพื่อนแบบใด
นิก้าก็ดูเหมือนหาสไตล์ของตัวเองได้ดีขึ้น สามารถทำเสียงได้หลากหลายขึ้น
ให้ดูยังไงยังไงก็ไม่เนียน
เป็นไทยมันอีทแล้ว
แม่โอเคแล้ว
เย้แม่ให้ผ่าน แม่ confirm ให้เลย
โทรหากันทุกวันบอกว่า miss miss you อยากทำมันไม่เข้าใจ Baby what
ได้ได้ทั้งน่ารัก
โทรหากันทุกวันบอกว่า miss miss you อยากทำมันไม่เข้าใจ Baby what you
คือเป็นดาวโรงเรียนแล้วแบบมันพี่นิก้าเกรด สิบสอง ที่แบบน้องทุกคนก็จะกรี๊ดกรี๊ด
มารุมจีบ
ซึ่งแบบว่าพี่นิก้าเดินมาแบบเนี้ยที่หนึ่งแบบเป็นล็อกเกอร์ใช่ป่ะ แล้วก็พี่นิก้าเดินมาผมแดงสะบัด
อันนี้คือพี่แอมคิด เอ็ม วี รอแล้วหรือเปล่า
ใช่
เออ
แล้วเพื่อนทุกคนก็จะหันมามองว่าว้าวว้าวว้าวเขาสวยจังเลย
เออ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็แอบมองเราอยู่ในกลุ่มทุกคน
เพื่อนแบบใดเพื่อนแบบใดแบบนี้ฉันว่าใครๆก็เรียกแฟน ว่าเปล่าแอบแอบถ่ายรูปฉันไว้เพียบคงคิดว่าเงียบโทษค่ะดูออก ทักมาทุกห้านาทีรู้ปะแบบเนี้ยฉันแปลว่าชอบ พี่อิงเขากล่าวเอาไว้นะว่าสายตามันไม่เคยหลอก ถ้าเธอนะกลัวเสียเพื่อนใช่ค่ะควรเลื่อนเป็นแฟนเขาบอก
แรกๆอะดี
แอบถ่ายรูปฉันไว้เพียบคงคิดว่าเงียบโทษค่ะดูออก ทักมาทุกห้านาทีรู้ปะแบบนี้ฉันแปลว่าชอบ พี่อิงเขากล่าวเอา
ดีมากเลย เก่งมากเลยสายนี้เนี่ย
Oh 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 na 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 oh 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 na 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 oh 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 na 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 oh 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 na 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 na
จบแล้วโอเคขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
เย้ เป็นไงบ้าง
ก็โล่งค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็กดดันนิดนึงว่าจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ประมาณนั้น
ถือว่าเก่งกันมากเลยทุกคน
ถือว่าวันนี้ผ่านไปเร็วไหม
เร็ว
เร็วค่ะ เร็วกว่าที่คิดไปเยอะมาก
ปกติพี่เบลว่าหกชั่วโมงป่ะห้าชั่วโมงเลยเหรอ แล้วครั้งนี้เท่าไหร่อ่ะโห
จริงเหรอสองสามชั่วโมงแปลว่าเราเราโอเคขึ้นไหม
ไม่
เออ
ใช่ค่ะใช่มั่นใจ
ใช่
ใช่ค่ะ มั่นใจมั่นใจเพลงนี้มั่นใจเออ
แล้วก็ด้วยความทำงานกับพี่แอมเป็นรอบที่สองเรารู้สึกว่าเรารู้สไตล์พี่แอมมากขึ้นปะ
เออเป็นไงล่ะ
ก็ต้องมีรอบสามสี่ห้าปะ
คะ
ก็ต้อง
มีไหมคะพี่แอมรอบ
ก็ต้องมีรอบสามสี่ห้าใช่ไหมคะพี่แอม
ใช่
เอาแล้
โทรบอกป๋าได้เลย
นี่ นี่นะคะ
รอเลยนะคะ
ฝากเพลงนี้เพื่อนแบบใดนะคะ เป็นเพลงที่แบบถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ามีคนแอบชอบเราอยู่เงี้ยเราก็ควรจะเอาเพลงนี้ไปเปิดใส่เขา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจเราก็เปิดไว้ก่อนแล้วเราก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เผื่อว่าเขาคิดเหมือนกันก็จะได้มาบอกเรา แต่ว่าในแง่ของการฟังก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังง่ายๆเลยค่ะ ก็ทุกคนสามารถฟังฟังเพลินๆหรือว่าเต้นตามได้ร้องตามได้ง่ายๆเลยก็อยากจะฝากไว้แล้วก็ฝาก JustmineNika ด้วยเพลงนี้น้องแบบร้องออกมาน่ารักมากเลยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ เพลงเพื่อนแบบใดนะคะ I See It ค่ะ สามารถฟังที่ไหนบ้างคะ Jasmine
ค่ะ ฟังได้นะคะ ทุก streaming
Your
ทุกแพลตฟอร์ม
Your
search คำว่า XOXO entertainment เพื่อนแบบใด I see it
I see it
มองที่เธอเมื่อไรก็แอบมองฉันอยู่
ตามฉันใจทั้งวัน
ทั้งวันชอบเอาใจไม่หยุด
นี่มันเพื่อนแบบใด
เพื่อนแบบใด
ให้ดูยังไงยังไงก็ไม่เนีย
ยังไงก็ไม่เนียน
น
ว่าเปล่า
ยายายาบาย
มองที่เธอเมื่อไรก็แอบมองฉันอยู่ ตามฉันได้ทั้งวัน
ชอบเอาใจไม่หยุด
นี่มันเพื่อนแบบใด
เพื่อนแบบใด
ให้ดูยังไงยังไงก็ไม่เนียน
ว่าเปล่า